ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าไม่เยอะ ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนละ โอ้โอ้โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ เหมือนปลา นี่แหละ นา ที่นาของเรา ที่นาของเรา ก็จะมีประมาณนี้ อาณาเขตก็ถึงนี่เอง นะฮะถึงสระน้ำนี่ เวลาน้ำมันไม่พอฝนขาดช่วง <coughs> ฝนแรงเราก็มาสูบน้ำจากตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ รู้สึกว่าจะมีคลิปอยู่นะ เคยทำคลิปไว้อยู่ เย้ มาถึงนาแล้ว นี่ครับข้าว โอ้รกมากเลย ไม่ได้มาตัดหญ้า เดี๋ยวขึ้นไปเถียงแป๊บนึง มีอะไรอยู่บนนี้อ้อไม่มีอะไรเลย สปอนเซอร์ใครเอ่ย มีอะไรครับประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป นี้ พาชมทุ่งนา ชิป เย่ เขาก็มี ข้าวสองชนิดเหมือนกันดูดิ ดูคุณผู้ชม ข้าวเขาก็มีสองชนิดสองพันเหมือนกัน อันนี้ข้าวเรา เย่ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บายบาย